อันนี้มัดหมี่ค่ะ
ไหนคะ อ๋อนี่มัดหมี่นะคะผ้าถุงนะคะ
มัดหมี่ผ้าถุงค่ะเป็นมัดหมี่ค่ะ
เป็นผ้าไหมแท้ใช่ไหมคะ ที่เราเคยถ่าย
จ้าเป็นผ้าไหมแท้ค่ะนี่ยายทำเองค่ะ
อุ้ยนี่เป็นลายนะคะ ยายทำเองเหรอ อุ้ยยายนายแกทำเองนะคะ ทุกคนที่เราเคยถ่ายไปนะคะ
นี่ค่ะ
EP แรกนะคะ
อันนี้เหลือ
ไหน
ผูกดอกอีกยังไม่เสร็จนะนี่ต้องมีสีแดงอีกเดี๋ยวยายจะย้อมสีแดงอีกแล้วก็มัดอีก
อ๋อ เหรออุ้ยเก่งมากเลย
อืม
นี่เป็นวิถีบ้านเรานะคะ การ
อืม
ทำผ้าไหมนะคะ ใครไม่เคยเห็นเนี่ยค่ะอุ้ย
อันนี้เพิ่งเริ่ม
เก่งมากไหน อันไหนเพิ่งเริ่ม
นี่
อันนี้เหรอคะอ๋ออันนี้เพิ่งเริ่มนะคะ
อ่า อันนี้เพิ่งเริ่มนะคะอันนี้เป็น
อ๋อนี่ค่ะ
ยังไม่ได้ย้อมยังไม่ได้อะไร
อ๋อ ยังไม่ได้ย้อมยังไม่ได้อะไรนี่เพิ่งเริ่มนะคะ
อืมอืม
ทุกคนสวยไหมคะนี่ค่ะ วิถีบ้านเรานะคะ สวยมากเลยค่ะ
อืม
ดูดิไหมอะไหมแท้ๆเลยเนาะ
ไม่แท้จ้า
อ๋อนี่เชือกฟางใช่ไหมคะ <laughs> อันนี้เชือกฟางไม่ถูกนะคะ
เอาไว้ผูกไง แต่อันนี้มันนานกว่าจะได้อืม
โอ้อันนี้กว่าจะนานกว่าจะเสร็จดูดิ
อืม
ไม่ใช่ว่าง่ายๆเลยนะคะ
ง่าย
ทุกคน เพราะว่าแกต้องมีที่ปั่นแบบที่เราดูกันวันนั้นนะคะ
อันนี้ยังไม่เสร็จ
เนี่ยค่ะ ที่ปั่นที่อะไรของแกเนาะ
อืม อืม
โอ้ยดูสิกว่าจะได้ไหมแต่ละผืนนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่ง่าย ๆ เลยนะคะผ้าไหมแต่ละผืนเนี่ยค่ะ กว่าจะเสร็จกว่าจะผืนนะคะนี่ค่ะคุณยายนายคนเก่งของเรานะคะ
ค่ะ
สวยมากเลยยาย
อันนี้ตอนสีเดี๋ยวยายย้อมสีแดงอีก
โอ้เดี๋ยวสีแดงย้อมสีแดงเดี๋ยวเจ้อ้อยจะ
อืม
พาให้ทุกคนมาชมอีกนะคะ เนี่ยค่ะอุ้ยสวยมากเลย
อืม
วิถีบ้านเรานะคะ เจ้อ้อยก็อยู่บุรีรัมย์นะคะนี่ค่ะบ้านตะเคียนนะคะเนี่ยค่ะ
หัว หัว ยายมัดให้เขาหัวละ450
เดี๋ยวโอ้ยายมัดให้เขา
อันนี้เป็นสองหัวสองผืน
อันนี้สองผืนนะคะ คุณยายบอก
อันนี้ก็สองผืน